สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง kpdev อีกครั้งหนึ่งครับ พบกับผมกังกรพงศ์ครับ คลิปนี้นะครับ เราจะมาทำโปรเจกต์เกี่ยวกับหน้า Login และหน้า Register เพื่อเข้าไปใช้งานในแอปของเรานะครับ โดย Database ที่ผมจะใช้ก็จะเป็น SQLite นะครับ เป็น Database ที่อยู่ในตัวของมือถือเราเลยเป็น standalone นะฮะไม่จำเป็นต้องไปติดต่อกับ Database ภายนอกนะครับ เนื่องจากว่าหน้าจอแรกที่เราจะ start ขึ้นมานะครับ เรากำหนดให้เป็นหน้า login นะครับ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องไปเขียนโค้ดในหน้า login ก่อนนะครับ เปิด Layout ขึ้นมานะครับ เพื่อดู นี่เป็น Layout ของหน้า login นะครับ ไปที่ Java Code นะครับ ผมจะประกาศตัวแปรที่จำเป็นต้องใช้ทั้งหมดขึ้นมาก่อนนะครับ นั่นก็คือตัวแปรตัวที่ 1 ก็คือ activity นะครับ ที่จะใช้ในการยืนยันในการส่งค่าต่างๆ ข้ามฟอร์มกันนะครับ ก็จะเป็นตัวแปร final activity ตัวนี้นะฮะ จากนั้นตัวแปร db helper แล้วก็ validate นะฮะแล้วก็ user นะครับ user นี้เป็นโมเดลนะครับ แต่ว่า database ตัวนี้เป็น class นะครับ input validate ก็เป็น class เหมือนกันนะครับ จากนั้น button ปุ่มที่เราจะใช้ก็มี login กับ register นะครับ edit text ที่เราใช้ก็มี username กับ password นะแล้วก็ text view เป็น text message สำหรับแสดงข้อมูลนะครับ สร้างฟังก์ชันขึ้นมาก่อนนะครับ 3 ตัวนะครับ ก็จะมี init view นะครับ แล้วก็ init event นะครับ แล้วก็มี init object นะครับ ให้เราเอาเมาส์ไปชี้ที่ init view นะครับ จากนั้นเลือกตรงนี้นะครับ เป็น create method init view ใน login นะครับ คลิกปุ๊บนะฮะให้เราทำการ bind นะครับ ให้เราทำการ bind button ต่างๆ เชื่อมโยงไปกับ XML ไฟล์นะครับ โดยใช้คำสั่ง find view by id อย่างที่เราได้เรียนรู้มาตั้งแต่ต้นแล้วนะครับ จากนั้นเราจะไป set event ให้กับ button หรือว่า view พวกนี้นะครับ คลิก init event in login นะครับ เราก็จะได้ฟังก์ชัน set on click listener นะครับของตัว button login นะฮะเชื่อมโยงเข้าไปแล้วนะครับสำหรับฟังก์ชัน check login ตรงนี้ยังไม่มีไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวรอเราจะทำเพิ่มเข้าไปทีหลัง เชื่อมโยงอีกปุ่มนะฮะนั่นก็คือ button register นะครับสำหรับปุ่ม login นะครับ ถ้าเรามีการเช็ค login ผ่านเข้าไปได้นะครับ ก็จะทำการ display โชว์หน้า Main activity นะครับ แต่สำหรับปุ่ม register ถ้าเราคลิกปุ๊บก็จะทำการส่งไปยังหน้า register ทันทีนะฮะเพื่อทำการลงทะเบียนนะครับ register ตัวนี้มัน error เนื่องจากว่าเราตั้งชื่อเป็นตัวเล็กนะครับ ให้เราเปลี่ยนเป็นตัวเล็กครับ มันก็จะหาย error นะครับวันนี้ผมตั้งชื่อเป็น register ตัวเล็กนะฮะ class ตัวเล็ก ฟังก์ชัน login ไม่มีเดี๋ยวเราจะใส่เข้าไปนะครับ ต่อไปนะฮะมาที่ init object นะครับ create init object เลยครับ เนื่องจากว่า database helper ที่เราประกาศไว้ด้านบนนะก็จะเป็นแค่ class เฉยๆนะฮะเหมือนกับเป็นพิมพ์เขียวไว้นะครับ ให้เราทำการ new นะ db helper โดยส่ง activity ของหน้านี้ไปให้นะฮะ เช่นกันครับ ตัวนี้ก็เหมือน validate กันเหมือนกัน เพื่อที่จะให้ทำงานกับหน้านี้ได้นะครับ ส่วนโมเดล user ตัวนี้เราก็ทำการ new user ขึ้นมาเพื่อใช้ในการเก็บข้อมูลนะครับ ก็จะครบแล้วนะฮะทำการ init view init event แล้วก็ init object นะครับ ต่อไปเป็นการเช็ค login นะครับ เราจะต้องสร้างฟังก์ชันเช็ค login ให้กับหน้านี้นะครับ จะเห็นได้ว่าเช็ค login หาย error แล้วนะ เพราะมันมีฟังก์ชันขึ้นมาแล้วนะฮะฟังก์ชันตัวนี้นะฮะเช็ค login ก็พิมพ์ตามเข้าไปตามนี้เลยนะครับ การทำงานก็จะเป็นการเรียก class input validation นะครับ จากนั้นส่ง text username เข้าไปนะฮะ ฟังก์ชัน validate ก็จะทำงานนะครับ ถ้าเกิดเป็นช่องว่างนะครับ ก็จะทำการ toast ออกมาว่าให้ใส่ชื่อผู้ใช้นะครับ แล้วก็ return false กลับไปนะครับ ส่วนฟังก์ชันถัดมาก็จะเป็นการเช็ค text password นะครับ เป็นฟังก์ชันตัวเดิมนะฮะ ก็คือ ส่ง text password เข้าไปแล้วก็จะ return ว่าให้ใส่รหัสผ่านนะฮะแล้วฟังก์ชันถัดมาเป็นฟังก์ชัน check user นะครับ ก็จะส่ง text username กับ text password เข้าไปนะครับ ถ้าฟังก์ชัน check username ทำการตรวจสอบแล้วว่ามีข้อมูลใน database จริงก็จะทำการ return true นะครับ แต่ถ้าไม่มีก็จะทำการโต้ออกมาว่าชื่อผู้ใช้หรือรหัสผ่านไม่ถูกต้องแล้วก็ return false กลับไปนะครับ พอ return กลับมาตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเช็ค login ตัวนี้ return true กลับมานั่นหมายความว่า สามารถ login ผ่านนะครับ ผมก็จะให้ผ่านเข้าไปที่ Main activity ทันทีนะครับ ก็จะเสร็จสมบูรณ์ในหน้าของ login page ตัวนี้นะครับ ต่อไปนะครับเราจะไปทำหน้า register กันนะฮะ เปิดหน้า register เลยครับ XML ไฟล์ในหน้า register นะครับ ก็จะทำการให้เราบันทึกข้อมูลลงไปใน edit text พวกนี้แล้วก็กดลงทะเบียน ก็จะทำการเซฟข้อมูลเข้าไปใน database นะครับ โค้ดก็ทำการเขียนดังนี้นะครับกำหนดตัวแปรที่เกี่ยวข้องก่อนนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ register มันเป็นตัวเล็กให้แก้เข้าไปด้วย ตัวแปรตัวนี้ก็จะทำการเก็บ activity ของเพจนี้ไว้นะครับ จากนั้นเหมือนเดิมครับ db helper validate แล้วก็ model user นะครับ ตัวนี้ไม่ได้ใช้นะครับ ลบออกไป ในหน้านี้ก็จะมี button register ตัวเดียวนะครับ แล้วก็มี edit text text name text email text username text password แล้วก็ confirm password แล้วก็มี text message สำหรับแสดงข้อมูลนะครับ เรามาเริ่มเขียนโค้ดตรงนี้เลยนะครับ ก็เหมือนเดิมเลยครับ โค้ดจะเหมือนกับหน้าเมื่อกี้เลยนะฮะ ต่างกันนิดเดียวนะฮะให้เราสร้างฟังก์ชัน init ทำการ bind button หรือว่า text ต่างๆนะครับ Init event นะครับ เนื่องจากตอนนี้เรามีปุ่มแค่ปุ่มเดียวคือปุ่ม register นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมก็จะทำการ bind แค่ปุ่มเดียวคือ button register set on click listener ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ ฟังก์ชันที่เรียกใช้คือ save data to SQLite ตอนนี้ยังไม่มีไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราไปเขียนต่อกัน สร้าง Object ขึ้นมาก่อนนะครับ สร้าง Object ของ DB Helper Input Validation แล้วก็ Model User ขึ้นมานะครับ ครบแล้วนะฮะ ในส่วนของ set on click listener ตัวนี้นะฮะ button register ถ้าเราคลิกปั๊บเนี่ยก็จะมีการไปเรียกฟังก์ชัน save data to SQLite นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องสร้างฟังก์ชันให้เขานะครับ ฟังก์ชัน save data to SQLite นะฮะก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับฟังก์ชันเมื่อกี้เลยนะฮะเหมือนกันเลยครับ ก็จะมี input validation text name ถ้าไม่มีก็จะบอกให้ใส่ชื่อนามสกุลนะฮะ validation email ก็จะเรียกฟังก์ชัน edit text email นะครับ คุณใส่อีเมลรูปแบบผิดนะฮะ แล้วก็ validate text username text password text confirm password นะฮะ คือต้องไม่มีช่องว่างนะครับ ทั้งหมดนี้ ถ้ามีช่องว่างก็จะมีการ error return false กลับไปนะครับ แล้วก็มาฟังก์ชันในการเปรียบเทียบว่า text password กับ text confirm password นี่ตรงกันไหมนะครับ ถ้าเกิดมันตรงกันก็จะไม่ทำอะไรนะครับ ก็จะผ่านไป แต่ถ้าไม่ตรงก็จะ return false กลับไป แล้วก็มีการโต้ว่ารหัสผ่านไม่ตรงนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นฟังก์ชัน check user นะครับ เพื่อตรวจสอบว่า username กับ password ที่จะลงทะเบียนตัวนี้นะครับ มีอยู่ใน database หรือยังนะครับ ในกรณีที่มันมีอยู่แล้วนะครับ ก็จะ return true เข้ามา check user จะ return true กลับมานะครับ ก็จะมาเข้าฟังก์ชันนี้นะฮะก็จะบอกว่ามีการผิดพลาดไม่สามารถบันทึกข้อมูลได้นะครับ แล้วก็ return false กลับไปครับ แต่ถ้าในกรณีที่ check user ทำการเช็คแล้ว ไม่มี username แล้วก็ไม่มี username กับ password นี้ใน database นะครับ ก็จะ return เป็น false กลับมา ก็จะมาเจอเครื่องหมาย negative ตรงนี้นะฮะก็จะกลายเป็น true นะครับ พอเป็น true ก็จะทำฟังก์ชันนี้ครับ ก็จะทำการเก็บข้อมูลเข้าไปในโมเดลของ user นะฮะ set name set email set username password ต่างๆ เก็บค่าเข้าไปจาก text box นะครับ นี่ก็คือ text ที่เรา text พวกนี้นะฮะ ผมก็จะทำการแปลงให้เป็น to string แล้วก็ trim ให้มันช่องว่างหายไปแล้วนำเข้ามาเก็บในตัวแปร user ตัวนี้ให้หมดนะครับ จากนั้น database helper ก็จะทำการ add user เข้าไปครับ จากนั้นก็จะโต้ว่าบันทึกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทำการ clear text clear text ก็คือการทำให้ฟังก์ชันมัน การทำให้อักษรตัวนี้มันหายไปเหมือนเดิมนะครับเราเพิ่ม clear text เข้าไป ฟังก์ชัน clear text นะครับ รู้สึกมันมี error นะฮะ น่าจะตกเครื่องหมายปีกกาตัวนี้นะโอเคครับ ตกเครื่องหมายปีกกาจริงๆ หาย error แล้วนะครับ ฟังก์ชัน clear text ก็จะทำการลบข้อมูลออกนะฮะ set text เป็น null ให้หมดนะครับ มาถึงตรงนี้นะครับก็คือโปรเจกต์ที่เราทำก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ข้อมูลต่างๆ หรือว่าโค้ดต่างๆ สมบูรณ์แล้วนะครับ เราไปลอง รันดูเลยนะครับ เลือก Emulator นะครับ เป็นตัวที่เราเคยสร้างไว้นะครับ กด Start เลยครับ Gradle Build Running นะครับ โอเคครับ โปรเจกต์ของเราขึ้นมาแล้วนะครับ ถ้าขึ้นมาแบบนี้แสดงว่าเราทำโปรเจกต์ได้สมบูรณ์แล้วนะฮะ ถูกต้องหมดเลยนะครับ เราจะเห็นว่าจะมีกรุณาใส่ชื่อล็อกอินตรงนี้นะครับ ผมลองใส่อะไรเข้าไป รหัสผ่านนะครับ จากนั้นกดเข้าใช้งานนะมันจะมีโต๊ดบอกว่าชื่อผู้ใช้รหัสผ่านไม่ถูกต้องนะครับ นั่นแสดงว่าข้อมูลเหล่านี้ยังไม่มีใน Database นะครับ เพราะฉะนั้นอันดับแรกให้เราไปลงทะเบียนก่อนนะครับ คลิกที่ลงทะเบียนเลยครับ เขาก็จะพามาหน้าที่เราได้ดีไซน์ไว้นะคือ Register นะครับ ก็ใส่ชื่อเข้าไปก่อนครับ อีเมลนะครับ ใส่อะไรไปก็ได้ครับ แต่อีเมลตรงนี้ถ้าเราใส่ไม่ถูกนะครับ มันจะ error นะครับ ลองใส่ kp hotmail นะฮะ กดลงทะเบียนปั๊บนะฮะก็จะบอกว่าอีเมลผิดนะครับ เพราะฉะนั้นต้องใส่ให้ถูกด้วย ชื่อ username ตัวนี้เราสามารถตั้งอะไรก็ได้นะครับ เราสามารถตั้งตามใจชอบเราเลยนะครับ ผมจะตั้งเป็น KOIN 2020 นะครับ Password ที่ใช้ผมจะตั้งเป็น 15 ตัวครับ ยืนยัน Password ถ้าผมใส่ไม่เท่ากันนะฮะกรณีที่ใส่ไม่เท่ากัน ถ้าลองคลิกปั๊บนะฮะก็จะบอกว่ารหัสยืนยันไม่ตรงกันนะครับ ถ้าเกิดเราใส่ข้อมูลที่ถูกต้องหมดแล้วไม่มี error นะครับ ถ้าเรากดลงทะเบียนนะฮะลองกดดูครับ เนี่ยฮะจะเห็นได้ว่าบันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ จะพามาที่หน้า Main activity นะครับ ก็จะมีคำว่ายินดีต้อนรับนะครับ แสดงว่าเราทำหน้า Register ได้ถูกต้องสมบูรณ์แล้วนะครับ กดปุ่ม back เพื่อออกนะครับ ลองกดดูครับ ก็จะกลับมาที่หน้า Login อีกครั้งหนึ่งนะครับ คราวนี้ถ้าเรากดเข้าไปนะฮะก็จะบอกว่าชื่อผู้ใช้รหัสผ่านไม่ถูกต้อง แต่ถ้าเราใส่ เมื่อกี้นะครับ รหัสผ่าน 15 ตัวนะครับ ที่ผมได้ลงทะเบียนไว้นะครับ ลองกดดูครับ จะเห็นได้ว่า แอปของเราจะยอมให้ทะลุผ่านเข้ามาหน้า Main activity ได้แล้วนะครับ นั่นแสดงว่าหน้า Login ก็ทำงานถูกต้องแล้ว หน้า Register ก็ทำงานถูกต้องแล้วนะครับ ลองใส่รหัสเพิ่มนะครับ Login ก็จะเข้าไม่ได้นะครับ รหัสผ่านไม่ถูกต้อง มาถึงตรงนี้แล้วนะครับก็โปรเจกต์ Login Register SQLite Demo ตรงนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ สำหรับท่านใดที่ยังไม่เข้าใจวิธีการใช้งาน SQLite นะครับ ให้ไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับ จะมีการใช้งาน อย่างละเอียดเลยนะครับ ผมสอนไว้แล้วนะครับ ตัวนั้นสรุปว่า โปรเจกต์นี้นะฮะเราจะได้ความรู้เกี่ยวกับการสร้าง shape นะฮะการสร้าง Background Drawable Resource File นะครับ การเขียนโค้ดเพื่อทำการล็อกอินนะฮะเก็บข้อมูลไว้ใน Database SQLite นะครับ แล้วก็ ทำการ Register เข้าไปนะครับ สำหรับท่านใดที่เพิ่งเข้ามาชมเป็นครั้งแรกนะครับ ก็ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ ถ้าเกิดผมอัพคลิปใหม่ๆ ก็จะได้รับชมทันทีนะครับ ท่านใดที่ ใครมีคอมเมนต์อะไรก็มาคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ เพื่อจะได้แบ่งปันความรู้กันนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบเพียงแค่นี้นะฮะ อย่าลืมพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับ